สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เข้ามาในสวนปาล์มนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปวันที่ 27 เมษายนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ นี่ก็ประมาณ 50 วันแล้วนะครับ ปาล์มที่เราปลูกไป ก็เริ่มที่จะมีเขียวนะครับ ช่วงนี้นะครับ เจอปัญหาหลักก็คือเป็นแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงแล้งจัดอากาศร้อนนะครับ 35-40 องศาในบางวัน นะครับ บางวันก็ช่วงเช้าช่วงเที่ยงร้อนจัด พอช่วงเย็นนะครับ ก็จะมีฝนนะครับ ก็ตกไม่หนัก นะครับ ช่วงนี้นะครับเพิ่งเมื่อวานอากาศร้อนจัดมากนะครับ วันนี้ก็เริ่มครึ้มนิดนึงนะครับ เมื่อคืนก็โปรยลงมาครับ ปลูกไปได้ประมาณ 50 วันนะครับ ก็เริ่มมีการแตกยอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไปดูกัน ครับ เราจะมาดูกันนะครับ เห็นสังเกตไกลๆนะครับ ก็มี เหมือนกับแมลงนะครับ แมลงมากัดกินใบ ครับ พวกดินใหม่อย่างนี้นะครับ ถ้าเหมือนเวลาเราไปปลูกทุเรียนหรือปลูกไม้ผลเนี่ย ก็จะเจอปัญหาก็คือนะครับ แมงจะกินใบ ครับมียอดใหม่ขึ้นมาแล้ว นะครับ เนี่ยเหมือนต้นนี้นะครับ แมง พวกแมงก็จะมากัดกินใบนะครับค่อนข้างจะเยอะ แต่จะหาวิธีนะครับในการกำจัดแมลงกินใบ ครับถนนที่เรายกไว้นะครับ ก็ผ่านมา หลายเดือนแล้วนะครับ มันก็เริ่มแข็ง ดินแข็งตัวก็สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวก นี่เลยนะครับ ตามนะครับก็เริ่ม สวยแล้วนะครับ เริ่มได้ยอดแล้ว นะครับ การวางระบบหรือการจัดการที่ดีนะครับ ก็จะสะดวกในเรื่องของการดูแลนะครับแปลงนี้ก็ ปลูกปาล์มเรื่องการจัดการของปาล์มนะครับก็สมมติถ้าเราปลูกเป็นไม้ผลอย่างอื่น หรือว่าทุเรียนหรือว่าทำแปลงเกษตรนะครับ ถ้ามีการจัดการที่ดีนะครับ การวางระบบที่ดีมันก็จะช่วยลดต้นทุน ในเรื่องของการดูแล นี่ครับเวลาเรามาใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็ขี่รถ นะครับ เอาปุ๋ยใส่ในท้ายรถซาเล้งก็ได้นะครับ รถสามล้อพ่วงข้าง ครับเราก็มีสระน้ำเอาไว้นะครับ ไว้สำหรับใช้ ในช่วงของหน้าแล้งถ้าต้องการที่จะใช้น้ำนะครับ โอ้วันก่อนนะครับ เอาบัวมาปลูกนะครับ สั่งบัวสายมาเดี๋ยวไปดูบัวหน่อย นะครับภรรยาชอบกิน สายบัวนะครับ แล้วสั่ง เฉพาะหัวมานะครับ ผมก็มาฝังไว้ในน้ำโอเค นะครับ เริ่มแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กอขึ้นหมดทุกกอเลย นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น สระบัว นะครับหัวขวางไว้ในน้ำนะครับเขาจะยืดขึ้นเองแต่ว่าต้องควบคุมเรื่องบัวไม่ให้เยอะเกินนะครับไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำจะเสียนะครับน้ำจะเน่าข้างล่างออกซิเจนก็จะน้อย นะครับหลายแปลงนะครับที่ปลูกพืชน้ำแล้วเอาน้ำไปรดต้นไม้นะครับแยงใส่หัวบัวไว้ข้างล่างดูดขึ้นมาน้ำเป็นคราบสีดำหรือเราเรียกคราบสนิมจะมีกลิ่นโคลนกลิ่นเหม็นอย่างนั้นไม่เหมาะนะครับ งั้นก็เราต้องควบคุมนะครับเราปลูกละ วันนี้ก็คือเข้ามาดูนะครับก็หลังจากปลูกก็ยังไม่ ได้เข้ามานะครับแม่มาเติมปุ๋ยให้อยู่ นะครับโดยมีน้องมาอยู่ด้วย นะครับ ก็ โชคดีนะครับผมปลูกเมษา ซึ่งเป็นหน้าแล้ง แต่ว่าเราใส่สารโพลิเมอร์ข้างล่างเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับปกติผมจะใส่1จอกนะครับแต่เราปลูกปาล์มรอบนี้เราใส่2นะครับพอดูจากสถานการณ์เขาบอกว่ามันจะเกิดแล้ง นะครับแล้งจัด ก็เลยใส่ไว้เยอะหน่อย นะครับนี่ก็ ถนนเส้นกลาง อันนี้ก็คือลำรางที่เราเปิดเอาไว้นะครับก็ผมก็บัวมาใส่ไว้เหมือนกัน ครับเห็น นะครับเริ่มขึ้นมาใบที่ดำๆนะคือใบบัว นะครับก็ ใส่เอาไว้เพื่อ สวยงามแล้วก็ บัวพวกนี้ก็คือสามารถกินสายได้ ถือว่าอัตราการปลูกอัตรารอด 100% นะครับยังไม่เจอต้นที่ตายหรือต้นที่แห้งเหี่ยวนะครับ ก็ถือว่ายัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ แปลงปลูกนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแปลงใหญ่หลายร้อยไร่หรือหลายสิบไร่นะครับนี่ของผมแค่12ไร่แต่ผมจัดการเรื่องของระบบเนี่ยเราก็สามารถขี่ลงทุนนะครับในการสร้างระบบแล้วก็สามารถเนี่ยครับขี่รอบสวนได้ โอ้ตรงนี้นะครับ น้ำมันเซาะ นะครับคือเดี๋ยวปัญหาที่เราจะมาแก้ก็คือนะครับระหว่างรอยต่อระหว่างถนนนะครับ ฝนตกนะครับน้ำมันก็จะ ไอ้ที่ขึ้นเนี่ยคือเป็น กอหญ้านะครับกอหญ้าแล้วก็กอข้าวที่มาจากแกลบดิบนะครับ มันก็จะขึ้น ครับนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของกอหญ้ากอข้าว นะครับ ก็มีแมลงพวกแมลงนะครับเดี๋ยวต้อง กำจัดไอ้พวกแมลงบ้างนะครับไม่เช่นนั้นมันก็จะกัดกินใบหมด ครับ นะครับผมปรับใหม่หมดนะครับตรงกลางหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับก็จะ ช้าหน่อยนะครับเพราะเป็นดินที่ค่อนข้างจะแข็งอยู่แต่ตรงบริเวณปลูกปาล์มเนี่ยเราก็ขุดหลุมกับรถแมคโครแล้วก็ใส่พวกแกลบพวกอะไรลงไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาดูสวนปาล์มนะครับที่ปลูกเอาไว้ประมาณ50วันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจอสภาพปัญหาคือมันแล้งนะครับช่วงนี้จะแล้งจัดทำให้ต้นไม้นะครับหลายๆที่หลายพื้นที่นะครับก็ขาดน้ำนะครับ การทำเกษตรน้ำสำคัญนะครับผมโอเคฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ